อยู่กับเจนนี่เพราะว่าเขาหน้าเหมือนผู้ชายคนนี้
มาตามหาแม่จ้ะ
เขาหน้าเหมือนผู้ชายคนนี้
ความจริงเริ่มปรากฏ
พี่จำคืนนั้นของเราได้ไหม
จำได้สิจ้ะพี่จำได้ไม่ลืมเลยจ้ะ
พี่เมามากเลย อุ้ยที่รัก
อุ้ยตายแล้ว
จ่าย่าขอบคุณนะลูก
ตายแล้วจ้ะยา
ขอบคุณที่ทำให้แม่มีวันนี้
นี่ก็รู้กันทั้งไลฟ์เลยนะความจริงที่เราแบบปิดบังเอาไว้
หนูก็เตือนพี่แล้วว่าอย่า
เห็นไหมเนี่ย
พี่ก็ บอกว่าก็หนูสวยเกินไป เอ้า หนูก็งงเลยนี่ มาเลยหัวเหม่งหนึ่งคน หน้าเหมือนพี่มากเลยดี
ใช่พิมพ์เดียวกันเลยเห็นไหม
เนี่ย วันนั้นคลอดมาปุ๊บพยาบาลทำคลอดบอกหน้าเหมือนคุณอ้ำเลยค่ะเจนนี่บอกอย่าพูดอย่างนี้ค่ะ เสียหายพี่เขากำลังดังหนูแบบ
ต้องขอโทษแทนยิวด้วยนะครับ
ใช่ขอโทษด้วย
ยิวต้องมารู้ความจริงในวันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
มัน ลูกครอบครัวมากอุ้ยอีกทีนึงค่ะ
อ่ะ 1 2 3 นี
ทำดีมากลู่กทำดีมากเลย
อ่ะลูกคืนแม่บ้านก่อน
เอาคืนเหรอคืนแม่บ้าน
เมื่อกี้พอดีเขามองคุณแม่ทำงานนะก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้ว เชิญครับ
อุ้ยพ่อหล่อมาก มาเร็ว
โอเคอ้าวภูมิ
พี่
สวัสดีค่ะเจนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ม
อ้าวบูม
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับพ่อ
ทำไมเราผอมขนาดนี้อ่ะ ทำงานดึกเหรอ
อีใช้งานเหรอครับ
ใช้งานดึก
ทำไมหล่อจังเลย
เห็นว่าวันนี้พ่อ
เพิ่งเจอเจนนี่นะพอเราเจอกันผ่านหน้าจอนะใช่ไหม
ใช่ปกติไลฟ์ชุดนอนหน้าสด
สวยนะตายแล้วดูสิวันนี้สวยเลย
ก็หนูกินของพี่ติดมา7 วัน
ใช
ถาม่ทีมงานดูว่าตั้งแต่พี่สั่งให้หนูกินหนูกินจริงไหม
กินเลยใช่ไหม
ใช่หนูกินคอลลา
กินจริงๆ
น้อย
เจนพ่อ
ใช่ไหม
เรากินจริงไหมของพี่
เลยค่ะ
กินจริงค่ะกินจริงกิน
อ้ำ
ไอตัว
หมดเลยค่ะ
คอลลาทิสใช่ไหมครับ
คอลาทิสพี่อ้ำบอกว่าไงถ้าหนูกินแล้วหนูสวยขึ้นพี่จะมาหาหนู
ค่ะ อ้าย
ใช่
แล้วหนูสวยจริงไหม
ดูสิผิวฉ่ำเลยฉ่ำเบาฉ่ำเงานะตายแล้ว
แต่งหน้าติดทนมากใช่ไหมช่างแต่งหน้า confirm หน่อย นี
confirm ค่ะ
่
แต่ว่าวันนั้นพี่บอกเจนนี่ไปใช่ไหมครับว่า เราจะมีน้ำอมฤต
อ่า
เพราะเจนนี่บอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าแฟนหนูกินแล้วตะกายกำแพง หนูจะให้กินทุกวัน
ก็เลยเอามาให้เลย
เอามาให้ถึงที่
อุ้ยน้ำอมฤตน้ำอมฤต
มันมีถั่งเช่ามันมีกระชายดำแล้วก็มันมีสมุนไพรภูเขาต่างๆมากมายก็ต้องบอกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยก็นอกจากดูแลร่างกายแล้วมันก็ยังมีของแถมอื่นๆเพิ่มด้วย
ไม่แล้วประเด็นมึงแต่งอะไรเกี่ยวอะไรกับพี่อ้ำมาตีมเนี่ย
ถั่วลันเตาเป็นธรรมชาติ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
มันไม่ได้มีในสารสกัด
ทำไมมันปูดมาถึงนี่เลย
มันไม่ได้มีในสารสกัด
แต่เป็นธรรมชาติไงพ่อ
เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาค่ะ
อ๋อ ถั่วปูดมากเลยนะตอนนี้นี่มี1 2 3แล้วก็ปูด
สวยขึ้นจริงอะวันนี้นะคะขอพูดจากใจก่อนว่าของลูกค้าคนอื่นก็ดีหลายๆตัวแหละแต่บังเอิญว่าไปรับปากพี่อ้ำว่าจะกินทุกวันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนูว่าเกือบ10
ครับ
วันไหม
ก็เกือบ10วันตั้งแต่น้องเจนนี่ไลฟ์วันแรกๆเลยใช่ไหม
เกือบ ใช่แล้วอันนี้คืออยากให้พี่อ้ำมาทักด้วยตัวเองว่าหนูแบบดีขึ้นไหมเรื่องผิวหน้าผิวกายผิวใดๆ
ผิวดีจริงๆด้วย
นี่ดู
ผิวฉ่ำอ่ะ
แล้วคนชมหนักมากว่าเจนนี่แบบดูสดใสดู fresh ขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าหนูกินอะไรแล้วกันนะมาค่ะขอเก้าอี้พี่อ้ำเลย
อืม อันนี้เราไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหมครับเนอะ
ไม่เคยใส่ค่ะ
เราสดเลยนะ
สดตลอด
อืม
เพราะว่าหน้าสดหนูเป็นอย่างนี้ค่ะพี่อ้ำพี่อ้ำ
เดี๋ยวกูโดนด่าเปลี่ยน
ครับนะครับ
นั่งตัวนี้ ดีกว่าตัวนี้ ฝั่งนี้ที่หล่อจะได้หล่อ อันโตไปอัน
แล้วคุณบูมตัวอะไรครับเนี่ย
เป็นนางฟ้าเตาค่ะ
ด่าทำไมล่ะ
เพราะว่าพ่อสารสกัดพ่อจากธรรมชาติพ่อต้อง
อันนี้อะไร
ใช่
กินไข่โอ๊ย
อุ๊ย บูมก็บอกแล้ว
บูม
กูมาเลยรีบอ่ะ
ใช่ไหมอย่าทำอ่ะ
บูมเป็นก้างขวางคอมากเลยนะตอนนี้
เอารีบของแม่มาเลย
ตัวพ่อ
เมื่อกี้เห็นรูปที่แท้จริงแล้วใช่ไหม
คอนแทคอยู่ไหน
ถั่วลันเตากับถั่วเหลืองค่ะ
คอนแทคอยู่นี่เดี๋ยวส่งให้เลย
จริงๆต้องบอกว่าเห็น music ของน้องเจนนี่กับน้องลิลลี่ใช่ไหม
เลิกคุยทั้งอำเภอเหรอคะ
ใช่แล้วคุยตั้งตำบลเหรอครับ
อำเภอค่ะ
อำเภอครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ปล่อยแบบว่า YouTube ใช่ไหมครับในสมัย
เฮ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้
ยท
ยท
นะครับแรกๆเลยแล้วก็จนวันหนึ่งเป็นหลายร้อยล้าน วิวเลย
400ค่ะ
400หรอ
ใช่
ตายแล้วเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
400 วิวนะพ่อ
เช็คตะกร้าก่อนนะ
400 วิว
400 ล้าน
400 หลังคาเรือน
ติดต่องาน
400 ล้านค่ะจริงๆอยากแต่งเพลงให้นะคะเพราะบูมก็แต่งไว้ให้แล้ว
ครับ แต่งให้ใคร
ให้กับนี่เลยค่ะคอลลาทิส
แต่งเพลงให้กับผลิตภัณฑ์
จริงเหรอครับ
ใช่
ใช่พ่อหนูทำการบ้าน
ฟังได้ใช่ไหม
เขียนเมื่อคืนทั้งคืนเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เดี๋ยวลองให้ฟังนะ
อาบูมลองพี่อ้ำฟังสิ
มึงเปิดก่อน
<laughs> มึงเปิดก่อน
ต้องบอกเขาจะมาติดกัน
ที่มึงแต่งเมื่อคืนไง
พ่อหนูเนี่ยแต่งเพลงสำหรับพ่อเนี่ยหนูบอกว่าหนูกินมานานมากๆคอลาลิสนะคะ
อ่า ครับแต่งดีใช่ไหม ทิสอะ
อ๋อคอลาทิส
ทิส
เพลงค่อยว่ากันค่ะขอโปรก่อนดีกว่า
อ่ะขอโปรก่อน
อ่า
เดี๋ยวขึ้นของพี่อ้ำนะคะ
ครับพ่อ
ก็ต้องบอกว่าโปรจริงๆเราเป็นโปรผู้ชายไข่น้ำน้องเจนนี่นะครับ
ผู้ชายไข่น้ำ
ใช่เพราะว่าน้ำของเราคือมีน้ำอมฤต
ผู้ชายไข่น้ำเจนได้ยินผู้ชายไข่น้ำไหม
อันแรกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะโอเค
พี่อ้ำเชิญ
ก็คือเป็นโปรที่เรา ตั้งใจทำมาก็คือว่าทุกวันนี้สิ่งที่พี่ดูแลตัวเองก็คือก็จะเป็นอาทิตย์อมฤตตัวนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ อ่า
สมุนไพรที่เราได้รับรางวัลนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็น
ค่ะ
นวัตกรรมระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทาน ต้องบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันอย่างแรกใช่ไหมครับถ้า
จ้ะ
โอ้โห
สุขภาพจะดี ภูมิต้านทานเราต้องดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ
ของพี่อ้ำใหญ่มาก ใหญ่จริงๆดูสิ
ใหญ่แล้วก็แข็งมากด้วยครับเพราะว่าขวดมันแข็งมาก
กินได้ ใช่กินได้นานเลย กิน
มันกันแตกได้เจนี่
กินได้นานเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เออชอบจังเลยค่ะ
โอ
พี่
้
กินได้ประมาณ1
เป็นอะไรกันคะ
เดือนเจนี่
หนูพูดอะไรผิด
ไม่ผิดค่ะ
มันใหญ่จริงไหม
ใช่
เออใหญ่ชอบตื่นเต้นมากค่ะ
ว่าไงเช็คตะกร้าให้แม่ยัง
ราคายังไงคะพี่อ้ำ
เจนนี่เป็นรักเฮียมาก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่แกะให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
1 ขวดทานได้ประมาณเกือบ1 เดือนนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือ1ช็อตเนี่ยสมุนไพรเราอัดแน่นถึง16ชนิด 1ช็อต้เนี่ยเราเหมือนกับเราทานพืชผักสมุนไพรทั้งตะกร้านะครับช็อตหนึ่งก็เปรียบประมาณสัก
โอ
20-30 บาทได้ซึ่งก็คุ้มค่าแน่นอนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าในโปรของน้องเจนนี่วันนั้นเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวนี้นะครับ ที่เราไลฟ์ในช่วงแรกๆเลยวันนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าโปรเจนนี่
เราไลฟ์ผ่าน <coughs> หน้าจอ
จริงเหรอวันนี้เรามีกี่ตะกร้าคะ
ก็คือตะกร้าเดียวก็คือว่าซื้อหนึ่งได้13ขวด
ตะกร้าเดียว
ก็คือซื้อหนึ่งขวดใหญ่ได้12ขวดเล็ก
ฮะ อ๋อ
โปรเยอะมาก
ซื้อหนึ่งขวดใหญ่
ได้12ขวดเล็ก
12ขวดเล็ก
ค่ะ
ฮะ
ราคาดีกว่าวันที่วิดีโอคอลกันอีกอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ตั้งเป็นโปรเจนนี่เลย
โอ้ยพี่อ้ำ
คือพี่ก็ไปคิดที่บ้านมาใช่ไหมครับว่าเราจะขายบ้านขายรถอะไรดีเพื่อมาขายไลฟ์เจนนี่
แสดงว่าพี่คิดถึงทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่พี่ดูทุกวันเลยนะครับเห็นคนแน่นบ้านเลย
เอ้ย
ใช่ค่ะโอ้ยราคาวันนี้จากปกติเท่าไหร่คะ
อืม จากปกติราคาเท่าไหร่นะครับ
ตะกร้า
ก็คือ1ขวดนี้นะครับ
4,000 กว่าบาทนะคะพี่อ้ำ
บวกกับ1กล่องนี้นะครับ
4,000กว่าบาท
ใช่
เหลือเท่าไหร่คะ
1,890 บาท
โอ้
ก็คือว่าเราจะได้น้ำ
4,850 บาทจากปกติ
จากปกติ 4,850 บาทนะครับก็จะได้เพียง 1,890 บาท แล้วก็ต้องบอกว่าในเซตนี้คือเราได้ทั้งน้ำสมุนไพรที่มี
โห อุ้ยขอโทษค่ะ
คุณค่ามากมายหลายชนิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในตัวนี้ที่วันนั้นเราไลฟ์กันแล้วก็บอกว่าน้องเจนนี่ <coughs> เวลาพี่ขายของเนี่ยพี่ต้องการเรื่องของให้มันเห็นผลคุ้มค่าจริงๆใช่ไหมครับก็เลยอยากให้น้องเจนนี่เนี่ยได้ลองก่อน
อ่า ไปหน่อย
ว่ามันดีจริงไหมมันได้ผลจริงหรือเปล่าหรือว่าเราแบบ พูดไปงั้นๆเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นคอลลาเจนที่เป็นพร้อมดื่ม
อืม ค่ะ
นะครับเข้มข้นถึง 10,000 มิลลิกรัม
วันหนึ่งได้กี่ขวดคะเพราะว่าหนูกินไปตอนตี 3รอบหนึ่ง
วันหนึ่งได้ประมาณ 2-3 ขวดเลย
งั้นหนูอีกขวดหนึ่งอ่า
เพราะคอลลาเจนเนี่ยดื่มได้ตลอดเวลานะครับที่
ค่ะ
พี่อ้ำให้น้องลองคอลลาจินไอ้นั่นก่อนดีกว่า
สำคัญ
อันนี้เหรอ
ใช่พี่อยากให้ลองนิดนึง
ขอลองผู้หญิงก็กินได้
หนูจะสวยมาก
กินดีเลยแหละผู้หญิงอ่ะ
แล้วกินแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
มันจะไหลมาก
เลือดลมดี
แต่ยิวไม่อยู่นะ
มันจะไหล
ฮะ
ยิวไม่อยู่นะหนูกินเข้าไปหนูทำไงล่ะ
<laughs> มันก็บำรุงดูแลร่างกายเราได้ครับเราสวยก่อนก็ได้สวยก่อนเข้ามาก็ได้นะ
อ๋อ โอเคโอเค
มาสวยเพราะ
อยู่ไม่อยู่ป้าน้อยอยู่
เดี๋ยวก่อนเจนนี่
อ่า
ป้าน้อยอยู่
เดี๋ยวก่อนเจนนี่สวยพร้อมทำงานตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะต้อง fresh ค่ะ
โอ้ย
ในนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ย
อุ๊ย มือมันชาๆอีกแล้ว
อ่า
ทำไมก็
เป็นอะไรครับมือชา
มันยกของไม่ค่อยได้ค่ะช่วงนี้
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวพี่ต้องป้อนใช่ไหมโอเค
เอ อ
พี่นึกถึงละครที่พี่เล่นจังเลยนะ
สรุปของ สรุปของพี่อ้ำใหญ่ไหม
อุ้ยพี่กำลังบอกว่าหนูแสดงอย่างนี้เหรอหนูไม่เคยแสดงนะ
ครั้งแรกเลยที่จะได้ชิม
ค่ะ
น้ำ
ของพี่อ้ำ
อมฤตนะครับใช่ไหมครับน้ำอมฤต
อ๋อโอเคค่ะ ก็ของพี่อ้ำหรือเปล่าล่ะโอเคค่ะ
ใช่ บอกรสชาตินิดนึงว่าเป็นยังไง
ได้
อึ๊บนิดนึงครับ
เหมือนพ่อป้อนยาผู้ป่วย มันที่พ่อมันไม่ได้สวีทหวานอะไรเลย
โอเคเหมือนในละครนิดนึงโอเค
เออมันไอ้กินเหมือนในละครกินเหมือนในละครดิ
เหมือนลูกป่วย
ดิมัน เออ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 ดิ
เจนนี่
โอ้
เออเออ
โอ้ย
เออ
ไปค่ะไปได้ ล้อเล่นไม่มันรสชาติเหมือนอะไรอ่ะ เอาความรู้สึกแบบเด็กบ้านๆก่อนนะพี่หนูยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่
อืม ครับ
มันคือผลไม้เปรี้ยวๆอันนึงที่ แถวบ้านเราเขาเรียกมะยมเหรอ กลิ่นรส
มะยมมะขามป้อม
พี่อ้ำมะขามป้อม
มะยมมะขามป้อม
อ๋อ
มีมะขามป้อม
ใช่ไหม
วิตามินซีไง
ใช่
อุ้ยพี่งั้นขอ
มันจะมีมะขามป้อม
คือปกติไม่ค่อยดื่มอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่านู่นอะไรคะพี่นู่นอะไร
ทำไมมันดูเป็นกระดกเป๊กมากเลยอ่ะ
อุ้ยพี่
กระดกแบบ
มันอร่อยค่ะ แล้วพี่ป้อนนิดเดียวหนูเขิน
รสชาติโอเคไหมครับ
<laughs> อร่อยมากเลย
อ่า
อร่อยมากกินง่าย ทุกคนชอบแน่
คือต้องบอกว่าบางคนเนี่ยทานสมุนไพรใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
<coughs> บางคนอาจจะแบบเอ๊ะทานยากหรือว่าไม่ค่อยกล้าทานแต่ต้องบอกว่ารสชาติของอมฤตเนี่ยเราทำมาเพื่อทานง่ายจริงๆนะครับอย่างแรกคือต้องอร่อยก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างที่สองก็คือคุณภาพคุณค่าของสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นน้ำอมฤตซึ่งถ้าเราดูใน
ค่ะ
TikTok นะก็จะมีรีวิวมากมาย
ค่ะ อืม
หลายคนกลับมาซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใครที่ต้องการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับอมฤตรับรองคุ้มค่า
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญก็คือในร่างกายของเราเนี่ยเรามีน้ำถึง 70% ในร่างกายใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยสุขภาพจะดีก็อยู่ที่น้ำก็คือเลือดและน้ำเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลเลือดและน้ำเหลืองเราได้ดีร่างกายเราก็จะดีตามไปด้วย
ไม่ทำไมมันทานง่ายอย่างนี้ทั้งๆที่สมุนไพรมันเยอะแยะทำไมรสชาติมันไม่เหมือนเรากินอะไรที่มันยากขนาดนั้นเลยคะมันทานง่ายมาก
ก็เราผสมมาเพื่อให้มันแบบมันดื่มง่าย
วันหนึ่งควรกี่แก้วคะ
วันหนึ่งประมาณ2ช็อตได้ครับ
สองช็อตได้คนละรอบกัน
2 ช็อต ใช่หรือถ้าบางคนแบบผู้ใหญ่นะก็จะมีหลายคนที่แบบซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับบาง
โอ้โห อืม ค่ะ
ค่ะ
คนหลับยากก็จะหลับได้ง่ายขึ้นตื่นเช้ามาสดใสแล้วก็ไม่ตื่นกลางคืน
อืม อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็
ทุกคนชอบแน่นอนไม่เลี่ยนเลย คืออร่อยอร่อยทานง่ายและประโยชน์เยอะมาก
หนูอยากกินนะพ่อให้ชิมหน่อย
เขาบอกว่า
บูมมาแต่บูมจะดีดนิดนึงนะ
ให้
ได้ค่ะพ่อ
พี่อ้ำขาให้นมลูกทานได้ไหมคะ
ครับ ให้นมลูกไม่แนะนำครับอยากให้แบบเขาธรรมชาติก่อน
อืม
เราก็จะแนะนำว่าปกติอาหารเสริมส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้แบบ
ให้ แต่ซื้อตั้งไว้ได้นะเผื่อวันหนึ่งแบบว่าอยู่ให้นมลูกก็ทานได้ อันนี้อยู่ได้กี่ปีคะเนี่ย2 ปี
อยู่ได้2 ปีครับแต่ถ้าเกิดให้นมสามีทานได้นะ
2 ปี อ๋อบูมบูมมีสามีแล้วไงเจนไม่มี
น้อง
ใช่ปกติทุกวันนี้หนูรับจ้างปักตะไคร้ตามงานเวลาฝนตกค่ะ
อืม คือปักแล้วฝน
พายุถล่มไม่เหลือเลยค่ะ
มันกินง่าย
เจนนี่อายุเท่าไหร่ในปีนี้
จริง 30ค่ะ พี่อ้ำก็ 31เหรอคะ
30แล้วเหรอ พี่ 40
บุญ พี่มองหน้าหนูทำไมอ่ะก็ขายของสิ
เออ40กว่าแล้วพี่บูมเท่าไหร่ครับปีนี้
28 28 29
29เหรอครับ
ยังไม่ถึงค่ะพ่อ
ตายแล้ว กินแล้วเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
อ้าว ดี วู้คึกเลยค่ะพ่อ
มันสมุนไพรเนี่ยมันไม่ใช่ยาชูกำลังนะนะครับ
มึง ถ้ากินแล้วแบบนั้นกูว่าสคบเชิญตัวพรุ่งนี้เช้า ว่ามีสิทธิ์เออโอ้ยคือเอาจริงๆนะของพี่อ้ำแต่ละตัวที่ฟังมาแบบเจนนี่ไม่ได้เพิ่งฟังช่วงนี้นะคะคือฟังมาตั้งนานแล้วเรื่องราวที่พี่อ้ำทำอาหารเสริมคือมันดีมาก
อืม ครับ
คืออันนี้คือทานง่ายแล้วก็อร่อยแล้วพี่อ้ำก็ทานจริงทุกวัน
ใช่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะทำก็คือทดสอบทดลองกับตัวเองมาเป็นปีนะครับแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเวลาดูแลสุขภาพอะเรารู้สึกว่ามันต้องทานของที่มันอร่อยทานได้แล้วเราก็ต้องทานได้เป็นประจำทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเมื่อก่อนเป็นโรคเยอะสมัยเด็กๆนะครับไม่ได้แบบแข็งแรง
อ่า อืม
พอเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรปรับการกินเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยโอเคขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเซตนี้เนี่ย คอลลาทิสเนี่ยถามว่าทำไมจำเป็นมากๆ เพราะว่าเราสูญเสียคอลลาเจนไปตลอดใช่ไหมครับตั้งแต่เราหลัง 25 หรือตั้งแต่เราเริ่มอายุมากขึ้นโดยเฉพาะการมีลูกหรือการแบบอะไรต่างๆพวกนี้คอลลาเจนมันหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือปริมาณของคอลลาเจนที่เราต้องการในแต่ละวัน ก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเราต้องการคอลลาเจนวันหนึ่งเท่าไหร่ เขาก็จะบอกว่าคอลลาเจนที่เราต้องการวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 มิลลิกรัม
โอ้โห
แต่เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น 10,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็เป็นปริมาณที่เพียงพอ เพราะฉะนั้น
อืม
ในชุดเซตเนี้ยหรือโปรของน้องเจนนี่เนี่ยเราก็อยากจะให้แบบได้ความทั้งความครบเนอะครบทั้งน้ำสมุนไพรครบทั้งน้ำคอลลาเจนแล้วก็ความคุ้มค่า แต่มันดูไม่เหมาะกับถั่วข้างหลังเลยนะ
โอ้ มันเหมาะนะมันเป็นสมุนไพรถั่วก็คือสมุนไพร
อ๋อ
มึงต้องใส่ชุดมะขามป้อม
อ๋อ มีชุดมะขามป้อมไหม
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเตรียมให้ค่ะพี่อ้ำในน้ำอมฤต1 แถม1มีโปรไหมคะ
ครับ
ฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งมีโปรไหม
คือ
หนึ่งมันอันนี้ไม่ได้ไม่มีของน้องเจนนี่ไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อืม
ซื้อหนึ่งขวดได้คอลลาทิส12ขวด
อ่ะก็คือซื้อน้ำอมฤต1ขวดได้คอลลาทิสอีก12ขวดเอาโปรนี้ไปดีกว่าเพราะว่าครบเลยเธอจะได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็อมฤต
ขวด ใช่ อ่าดูแลผิว คือเขาถามตลอดว่าพี่อ้ำผิวดีน้องดูใกล้ๆดิว่าดีไหมอ่ะลองดูอ่ะดูใกล้ๆว่ามีรูไหมรูขุมขนน่ะ
เอออ่ะเจนดู
ขอดูใกล้ๆหน่อยไหมคะ
แล้วอ่ะเจนนี่เขาบอกว่าถ้าผิวดีจริงๆอ่ะจับมันต้องเด้งติดมือ
ไม่มีเลย
อ่า
อุ้ยจริงเหรอคะพี่
เด้งไหมเด้งสู้ไหมสู้มือไหมคะ
สู้มือไหม
อ๋อสู้ขาสู้
สู้มือไหม ปกติจับอะไรที่สู้มือบ่อยไหมครับ
โอ้ยสู้มือมากค่ะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยเห็นปะเขาบอกว่าแต่พี่อ้ำไม่เคยขัดกันนะก็คือพี่อ้ำแนะนำได้เลยค่ะว่าทานขวดใหญ่กับขวดเล็กเป็นยังไง
อืม ใช่ นั่นบอกว่าจริงๆแล้วมันช่วยเสริมกันทานอันเดียวก็ดีทานอันหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าทานคู่กันมันก็ยิ่งดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผิวของเราเนี่ยมันก็ต้องการ
ค่ะ
ดูแรงน้อยขึ้นมาทันที
เป็นไรอ่ะ
ก็
แหม
ครับ
อีบูม
ทานคู่กันเนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมกันช่วยกันเราก็ต้องบอกว่าผิวของเราเนี่ยมันก็บางช่วงมันก็ดีนะใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
บางช่วงมันก็ไม่ดีขึ้นอยู่กับการดูแลพักผ่อนร่างกายแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะให้มันฟื้นฟูได้เร็วขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องเติมสารอาหารสำคัญเข้าไปกับร่างกายของเรานะครับ
อืมทุกคนกดยืนยันด้วยนะเร็วๆอีก3นาทีสุดท้ายแล้วนะเสียดายโปรนะ
3 นาทีนะครับ ต้องบอกว่าโปรนี้เป็นโปรที่ครบแล้วก็คุ้มค่าได้ทั้ง2น้ำเลยนะครับแล้วก็มีในโปรน้องเจนนี่เท่านั้นนะครับ
ใช่ ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ของ
โอเค
บูม
บอล
ค่ะ
ไม่ใส่กางเกงในเหรอครับ
อุ้ยพ่อ
ทำไมมันดูเข้าวินนะบูม
ว้าวพออย่าบอกว่าพี่จะดึงให้นะอย่าหาทำนะ
ฮะ บูมใส่ปะนี่
มันไม่ได้ใส่
จริงปะนี่
พ่ออย่าพูด
เขาบอกว่า
ก็หันดูเมื่อกี้มันดูเข้าวินอ่ะ
เบาหวานทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับ
ทานได้ดีเลย
มันไม่หวานนะ
มีหลายคน ที่ทานไปแล้วเขาไปตรวจแล้วมันลดลงครับ
อื
อื
แต่ก็
ม
ม
ต้องบอกบางคนนะแต่ว่าภูเขาเนี่ยเขาก็มี งานวิชาการต่างๆที่บอกเขามีส่วนช่วยในเรื่องของน้ำตาลด้วยนะครับ
อื ม
เราไปกี่เซตแล้วครับนี่
ตอนนี้ก็ใกล้หลักแสนแล้วค่ะต้องไปหลักแสนก่อน
ครับ เพราะว่าวันนั้นแค่เราไลฟ์ผ่านวิดีโอคอลใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะแต่วันนี้ไม่มีโปรแยกใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีค่ะ
โอเควันนี้เป็นโปรคู่นะคะ1 แถม12หล่อมากเลยค่ะพี่อ้ำดูแลตัวเองดีมาก
ครับ
พ่อย้ำก่อนว่าเป็นของพ่อเอง
ใช่ครับเป็นของพี่เองครับ
เออแค่นี้
โอเคไหมใช่
โอ้โห
<laughs> ก็คือจริงๆเป็นแบรนด์ที่มันเริ่มมาจากตัวเรานั่นแหละอาทิตก็คืออธิชาตินั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคือเราเริ่มมาตั้งแต่พัฒนาดูสูตรไปดูเรื่องของการ ดูแลเกษตรกรที่เริ่มปลูกมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็จนล่าสุดเราก็เอาทั้งขวดนี้ไปประกวดได้รับรางวัลที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม โอ
นะครับเพื่อบ่งบอกว่าสมุนไพรไทยของเรานะครับเกษตรกรไทยของเราเรามีของดีๆอยู่ในประเทศไทยของเราเพียงแต่ว่าเราต้องการให้ต่างชาติเขาได้รู้น้องเจนนี่เพื่อพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาจริงๆเนี่ยมันได้ผลจริงนะมันจับต้องได้นะครับ
้ อืม ค่ะ อืม และที่สำคัญคือมันเป็นรสชาติที่อร่อยด้วยคือกินได้ตลอดแต่ว่าวันหนึ่งก็ห้ามเกิน2ช็อตและกันสำหรับน้ำอมฤตส่วนคอลาทิสได้วันละกี่ขวดคะ
อืม ก็วันละ2-3ขวดก็ได้เลยครับ
ได้เลย
จริงๆบางคนก็จะดื่มอมฤตเพิ่มอย่างเช่นในช่วงกลางวันใช่ไหมเขาต้องการ
อืม
สดชื่นเขาต้องการตื่นก็จะไปใส่กับน้ำเปล่า
อืม
แล้วก็เพิ่มน้ำแข็งนิดนึงเพิ่มโซดาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่ามันจะมีอีกเคสหนึ่งหลายคนที่บางทีเขาดูแลที่บ้านใช่ไหมครับเขาก็จะมีให้คุณผู้ชายที่บ้านทาน เพราะว่ามันมีทั้งกระชายดำกระชายขาวนะครับแล้วก็มีถั่งเช่า
อืม ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
<laughs> ครับ บางคนก็บอกว่าความเป็นชายมันเริ่มกลับคืนมานะครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าร่างกายคนเราอ่ะเวลาเราเครียดใช่ไหมสุขภาพมันก็จะไม่ดีระบบไหลเวียนต่างๆมันก็จะมีผลทั้งเรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชายเองก็ตามนะครับอืม
ว้าว อืม เดี๋ยวราคาโปรนี้ขออนุญาตให้ Exclusive อีก100เซตสุดท้ายนะ
ครับ
ถ้าใครไม่กดคือไม่ได้แล้ว
อืม
คือด้วยความที่
ขวดใหญ่ 750 ml นะพี่อ้ำบอกหน่อย
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ 750 ml ทานได้ 1 เดือน
โอ้ 1 เดือนเลยนะยาวๆเลยนะ
อืม
แล้วก็อันนี้ได้ทั้งหมด12ขวด
สินค้ามีอย.มีฮาลาลนะคะ
มีฮาลาลด้วยอิสลามทานได้
มีรางวัลด้วยจากญี่ปุ่นมีรางวัลการันตี
ครับ
มีทุกอย่างนะคะ มีคออค่ะ
น้ำอมฤตทานตอนไหนคะ
ทานตอนเช้าในช่วงท้องว่างจะดีมากนะครับแล้วก็บางคนก็จะไปทานเพิ่มในช่วงกลางคืนเพราะว่าจะทำให้หลับได้ง่ายขึ้นนะครับอืม
คือทุกคนต้องเชื่อเจนนะเพราะว่าเวลาเจนกับอ้ำอยู่บ้านด้วยกันนะใช่ไหมตัวเอง
ใช่ครับอืม
เราขอ
อีดอก
นี่มันช่วยขายได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าออเดอร์มันจะมีเพิ่มขึ้นหรือลดลง
น่าจะกดยกเลิก
อืมครับ นี่ตัวอะไรครับนี่
เกษตรกร
เกษตรกรเหรอบูม ฮะ แล้วตาอยู่ไหนนี่ ไหนลองดื่มสิครับลองดื่มให้พี่ดูนิดนึง ดื่มนิดนึงดื่มยังไงครับ เขาเรียกว่าดื่มได้ทุกเพศ
100 เซตสุดท้ายลูกค้าขอ100เซตสุดท้ายนะราคาโปรจาก 4,000 นะคะเหลือประมาณ 1,800 กว่าบาท
โอ๊ยโอ๊ย
ตัวอะไรอ่ะ แล้วมึงใส่เสื้อส้มทำไมอ่ะ อ๋อคอลาทิสอย่างเงี้ยหรอ
เดี๋ยวก่อนแนะนำว่าก่อนใส่อย่างอื่นไปใส่กางเกงในก่อนนะบูมนะ พี่ว่าเรามันเข้าวินนะ
แรงมาก ขอ กดด้วยนะคะทุกคนกด
อ่ะออเดอร์เริ่มหมดหรือยังครับ
เดี๋ยวขออีกสัก50ออเดอร์ค่ะตัวเองได้ไหมคะ
ครับ ได้สิครับ
จ้ะ
ทำไมวันนี้สวยปกติมาดูแต่ในไลฟ์เห็นแต่แบบชุดนอนใช่ไหมครับ
อ๋อแต่งแบบนี้ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ไม่ได้แบบว่าพิเศษเพื่อวันนี้วันเดียวอะไรไม่มีค่ะ
อ๋อ
ทุกวันให้เท่าความเท่าเทียมค่ะตัวเอง <laughs> อยู่ไม่ติดแล้วตายแล้วตายแล้วพี่อ้ำอายุเท่าไหร่แล้ว
อืม อืม ให้ทายครับ
เอาแบบไม่อวยเลยนะ
อืม
31
หืม
ตอแหล
ขนาดมึงใส่หน้ากากมึงยังพูดออกมาเลยนะ
อ่า เป็นหน้ากากที่มีเสียงนะครับ
35ก็ได้
46
โอ้อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
46 หืม
อีกแล้วนะ
อีกแล้วคืออะไรเหรอ
อายุเท่าพ่อหนู
ฮะจริงเหรอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ติดเฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอายุแต่หน้าพี่คือยังสตาฟอยู่ที่ 30
อ๋อพี่ดู อ๋อโอเคครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่
46 47
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้ย เยี่ยมมากเลย
ขอโทษแท นตัวอะไร
เรื่องในตัวมันเยี่ยมมากเลยอะ
มนุษย์ต่างดาวที่เลี้ยงไว้ด้วย พอดีว่าเลี้ยงไว้สักพักหนึ่ง
บูมนี่บูมจะมาช่วยพี่จริงๆใช่ไหมบูม ช่วยนะ
โอ
เขาขายอยู่
้ ขออีก20บ้านสุดท้ายหน่อยตอนนี้เราไป
ครับ
ดูเจ้าของแบรนด์ไม่เครียดนะดูคนขายเครียดก่อน
หลักแสนแล้วนะคะ
<laughs> เจ้าของแบรนด์ไม่เครียดเลยไม่มาขายของเลยนะ
ไม่ได้มาขาย
วันนี้อยากมาเยี่ยมเฉยๆนะเพราะว่าหลายคนที่เข้ามาก็แบบออเดอร์ล้นหลามไปแล้วใช่ไหมครับ
เออเขาไม่เครียด
ออเดอร์ล้นค่ะรอกดยืนยันค่ะตอนนี้ใส่ตะกร้าไว้คือ
อ่า ครับ
1,000 บ้านแต่ต้องรีบยืนยันนะคะเพราะว่าถ้าไม่ยืนยันเนี่ยราคามันจะเปลี่ยนเพราะว่าเซตนี้จริงๆคือ 4,000 บาทถ้าชอบสินค้าพรีเมียมสารสกัดเยอะทานแล้วเห็นผลจริงนะทำไมหนูกล้า confirm เพราะอันเนี้ยหนูแบบกินจริงติดติดกันมาเลยตั้งแต่วันที่วิดีโอแล้วพี่บอกให้หนูกินหนูก็เชื่อผู้ชายหนูก็กินจนมาถึงวันนี้แล้วหนูรู้สึกว่าโอเคเราไลฟ์มาขนาดนี้ที่เราไม่โซมไม่เลิศเนี่ยเอ้ยไม่แบบไม่ดูง่วงหน้าตาเราดูฉ่ำดูใสเนี่ยเราเป็นเพราะว่าเรากินทุกวันจริงๆแต่ว่าตอนแรกอะไม่ได้มา
อืม
overclaim ก่อนเพราะว่าสุดท้ายมันต้องลองก่อนด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแต่ว่าอยากกินเพราะว่าอยากให้พี่อ้ำชื่นชม จริงพูดเลย
แล้วก็ตัววันนั้นบอกว่าจะแวะมาให้น้องยิวได้ทานใช่ไหมครับ
ค่ะยิวไหนนะคะอ๋อน้องยิว
ที่เป็นเพื่อนเราเพื่อนสนิทเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพื่อน
ที่แบบอยู่ข้างบ้านกันอ่ะ
เขา ชอบผู้ชายใช่
อ๋อเขาจะผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ
ก็ใส่วายทันที
ใช่ <laughs> สายวายทันทีเลย
ครับ
มึงแอบหลับปะเนี่ยเขาถาม
เออบูมพี่ว่า
กินแล้วมันดีดเลยค่ะ
ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับอืม
ดีดขึ้นค่ะ
ขอยืนยันอีกสัก20เซตสุดท้ายนะคะลูกค้าขอย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะพี่อ้ำ
ครับ โปรของเราก็คือ1น้ำอมฤตของเรานะครับในขวดนี้นะครับแล้วก็มีอาทิสคลอทิสของเราอีก2กล่องกล่องหนึ่ง6ขวดนะครับ2กล่องก็คือ12ขวดรวมขวดนี้เป็นอีกขวดหนึ่งเป็น13ขวดจากปกติ 4,850 บาท
ค่ะ
นะครับวันนี้ซื้อเพียง 1,890 บาท
ดีมากค่ะดีมากเลยจริงๆ
อืม มันพี่ปากแดงขนาดนั้นเนี่ย
แต่ไม่แดง
เราไม่ใช่ ฟิลเตอร์ใช่ไหมครับ
ใส่ฟิลเตอร์
เออใส่ฟิลเตอร์โอเค
ไม่อย่าไปพูดสิคะกล้องสดหนูเจนนี่จะสิงร่างพี่อ้ำอุ้ยไม่
อ๋อโอเค อืม
นี่ยังนั่งห่างกันอยู่เลย
ใช่ครับนี่ห่างกันมากอะ
ใช่ปกติคนอื่น
มีระยะกันนิดนึง
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวหนูพูดนะขอโทษที
เวลาไลฟ์นี่เราเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยเหรอครับ
เลี้ยงสัตว์ค่ะว่าต้องพูดภาษาแบบเฮ้
อืม อื
โอ
ม
เคเฮ้
ได้
โอเค
ถ้าทางสัตว์ยังไม่ได้กินข้าวนะครับใช่ไหม
ไม่ได้กินค่ะ
อืม
เมื่อกี้เขากินอันนี้ก็ไปอมฤตก็ไปก็เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อกินแล้วดีดเลย
ดีดไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้10
เออ
ออเดอร์สุดท้ายขอบคุณนะคะ
ครับ เอาสิออเดอร์สุดท้ายมาละ
พี่อ้ำบอกน้องเจนนี่หน่อยว่าวันนี้พี่อ้ำไม่ได้แบบเน้นยอดอะไรมาก ก็คืออยากมาให้น้องชิมจริง
ตอนนี้เพิ่งเปิดตัวเหรอคะ
อืม
ๆ ไม่ค่ะทำมาปีกว่าแล้ว แต่ว่าวัยรุ่นน่ะเขายังรู้สึกว่าแบบมันกินยากก็เลยอยาก
ไม่นะ
อืม
เนี่ยอยากให้เจนนี่บอกว่าแบบมันยากไหมมันเป็นน้ำสมุนไพรไง
อุ้ยอาจารย์นี่จะบอกเลยว่าเมื่อกี้พี่อ้ำมาป้อนนิดเดียวแต่หนูยังรู้สึกว่าหนูอยากกินอีก
อืม
คือแล้วหนูกระดกเข้าไปอ่ะคือแกมันอร่อยมากมันอร่อยมากมันคือรสเปรี้ยวๆนิด
ครับ
พี่อ้ำบอกหน่อยซะว่าที่พี่อ้ำตั้งใจบอกว่าคือเจนนี่นอนน้อย
นึง
คืออันเนี้ยมาสำหรับคนที่พักผ่อนน้อยทำงานเยอะ
อืม
ต้องบอกน้องว่าเอามาฝากน้องยังไง
คือจริงๆเวลาคนมาไลฟ์เนี่ยก็แบบคือเราก็เห็นแล้วว่าบางทีคนได้ยอดเยอะๆใช่ไหมจริงๆเรามาเนี่ยเราไม่ได้หวังยอดขนาดนั้นแต่ถ้าได้ก็ดีนะ
เรื่องผู้หญิงอะดีมากเลยนะ
ค่ะ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราอยากจะมาเล่าให้ฟังมากกว่าว่าจริงๆแล้วตัวที่เราทำมาในตัวอาทิสมฤทธิ์เนี่ยเขามีประโยชน์อย่างไรแล้วก็อยากให้น้องเจนนี่ได้ลองนะครับ
ค่ะ
<coughs> ว่าอร่อยไหม
อืม
แล้วก็อยากจะฝากให้ได้ทานเพราะว่าช่วงนี้น้องเจนนี่ต้องทำงานเยอะใช่ไหมครับต้องดูแลสุขภาพต้องเลี้ยงลูกอีกใช่ไหมคะอืม
ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ ค่ะลูกคนอื่นค่ะเขาฝากเลี้ยง
ลูกคนอื่นเขาฝากเลี้ยงไว้ใช่ไหมไม่ใช่ลูกเรานะ
ใช่ค่ะ ใช่
เอาแล้วที่เราอุ้มมาเมื่อสักครู่ล่ะ ที่วันนั้นเรา
อ๋อ ลูกของเราจำไม่ได้เหรอคะ
ใช่ใช่
ตัวเองเรามีลูกด้วยกันแล้วนะเขาจำได้ทุก
อ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคอื
อ่าศพจริงแหละศพจริงแหละ
ม
โอ๊ย
เอาจริงแหละ
พี่อ้ำดูสิ
โอเค
ตัวเองดูสิ
เออตายละ บูมบูมแต่ว่าสิ่งที่เข้ากล้องตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ขวดนะบูม
ค่ะ
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ขวดนะ
อยู่เยี่ยมมากเยี่ยม
เออเราให้ดูด้วยนิดนึงนะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่แบบข้างในใช่ไหม
ได้อยู่เพราะกางเกงในหลวม
ได้อยู่นะเออ
แต่วันนี้ก็ขายแบบเกือบ200,000 บาทแล้วก็ถือว่าเยอะค่ะพี่อ้ำคือเอาจริงๆนะคือเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่
ครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เป็นแฟนน้องเจนนี่ด้วย
พรีเมียมของเจนมันเหมือนเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้หนูด้วยนะคะว่าเราไม่ได้มีแค่ของที่แบบว่าราคา
ครับ
ไม่เกิน100 200นะวันนี้ลูกค้าเคยขอหนูว่าขอสินค้าพรีเมียมที่แบบว่าเกรดหลักพันมาวันนี้ได้ของพี่อ้ำมาก็คือแบบเอามาให้แล้วดีใจจังเลยค่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้กิน
ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้
ทุกครั้งที่กินก็จะคิดถึงพี่นะคะ
ฝากดูแลด้วยเดี๋ยวพี่จะส่งมาให้ทานที่บ้านเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ไม่ต้องส่งมาก็ได้ไปเอา
แล้วก็ลองให้เพื่อนทานด้วยเพื่อนที่ชื่อยิวอ่ะอืม
อ๋อได้ด้วยเออได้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 
ทานแล้วเขาจะเป็นยังไงเขาโอเคขึ้นไหมอืม
ได้ค่ะพอดีวันนี้เขาไปเที่ยวกับแฟนก็เลยไม่ได้อยู่
อ๋อโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่อ้ำน่ารักมากขอบคุณค่ะ ทานง่าย
คลิปนี้เป็นคุณอ้ำนะคะ อธิชาตินะมาไลฟ์กับน้องเจนนี่ทุกคนใครที่กดสินค้าไม่ทันนะคะ สามารถกดสั่งในคลิปได้เลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเอาของออกมาก็ได้ค่ะ
ใช่
เราของออกมา
เพราะว่าเห็นน้องเจนนี่น่ะช่วยไลฟ์ให้กับ
ทางบ้าน
แบรนด์อื่น ๆด้วยใช่ไหมครับเรียกว่าเป็นโอกาสอ่า
เพราะใช่ค่ะ
อุ้ยได้ถอดเสื้อด้วยเห
โอ้ตายแล้ว
จุดสามตัวน
รอ
เธอ
ะ
พี่อ้ำก็ช่วยเนี่ยพี่อ้ำ